อันนี้คือทางเข้าป่าเห็ดนะคะ มา มาเก็บก่อนไปทำงาน มีให้เก็บอยู่ค่ะเนี่ย มีให้เก็บอยู่นะคะ ป้ามนามาเดิน ไม่ไหวแล้วดูสิ มี มีอยู่ แต่เก็บไม่ได้นะคะ เวลาไม่ไม่พอแล้ว ป้ามนาต้องไปทำงาน จะเดินออกแล้วนะคะ โอ้ย พี่น้อง ยังมีพอให้เก็บอยู่ค่ะ มาหน่อยหนึ่ง ได้จะเต็มตะกร้า นี่นี่นี่ เยอะเลยนะคะ อันนี้คือเห็ดนะคะ เดี๋ยววันหลังมาใหม่ นะคะ วันหลังมาใหม่ วันนี้ได้มาเดินสูดอากาศหน่อยนึง อุ้ยดอกนี้ไม่แวะไม่ได้นะคะ <laughs> เห็ดผึ้ง เอาไปทำลาบ อู้กำลังสวยงามนะคะ เห็ดผึ้งหวาน เอาไปทำลาบ เวลามีน้อย พามาเดินป่าสูดอากาศ นี่ก็คือเห็ดผลงานของเห็ดนะคะ เขาเกิดตามทางอ่ะ แล้วเวลาคนเดินไปเดินมา เขาไม่ได้สังเกตบางทีเขาก็เหยียบ เหยียบนางนะคะ เหยียบเห็ดน่ะ ไม่ว่ากันนะคะ ป้ามนาดูนาฬิกาก่อน กี่โมง อ่า สิบห้านาทีป้ามนาต้องออกจากป่านะคะ ป้ามนาต้องขับรถไปทำงาน แต่ก็คือ เดินไม่ เดินไม่ไกลจากรถ เดี๋ยวป้ามนาต้องแวะหาซื้อ อาหารกิน มื้อค่ำอีกสักหน่อยนึง ในซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ดูสิ จะไม่ให้แวะ ก็แวะให้ดูว่า เขากินได้จริงๆนะคะ เป็นเห็ดที่สัตว์กินได้เราก็ต้องกินได้เนาะ คือ สัตว์กินก่อนเรานะคะ เราก็เลยกินได้ เราก็เลยไม่กลัว อุ้ยลมเย็นเย็น วันนี้อากาศหนาวมาก ลมเย็นค่ะ ทางออกจากป่า